ชื่อจริงนวฤกษ์นามสกุลโพธินามนะครับ ชื่อเล่นชื่อแอมอยู่ในสังกัดทีม MACTEC VTEC by AMM อีกทีหนึ่งนะครับ
Black babies will stop crying and young brothers will stop dying. I wish the police would stop killing.
สำหรับคันนี้นะครับก็คือ Honda ในรุ่นของ CRX นะฮะแปลงหน้าเป็น Civic สามประตู ซึ่งเราจะเห็นความแตกต่างระหว่าง CRX กับสามประตู แต่ว่าเอามาผนวกกัน เพื่อให้เกิดรูปแบบอีกรูปแบบหนึ่งนะครับรถคันนี้ ทำมาเพื่อการแข่งขัน Drag Racing โดยเฉพาะ โดยเครื่องยนต์ ก็จะเป็น H ยี่สิบสาม Turbo แปดร้อย กว่าม้านะครับ ในส่วนของแรงบันดาลใจในการทำ CRX คันนี้ก็คือว่าโปรเจกต์ของ พี่แม็ก MACTEC Racing นะครับ ให้โปรเจกต์นี้มาแล้วก็มาร่วมกันทำในส่วนของเครื่องยนต์ พี่แม็กก็จะวางเรื่อง setting เรื่องของอการใช้อุปกรณ์สำหรับทำแรงม้า ก็เลยเกิดคันนี้ขึ้นมาในวงการของ drag บ้านเรา เราจะพูดถึงในเรื่องของ body ก่อนนะครับก็คือแปลงหน้าเป็น Civic บ้านเราคือ Civic สามประตู ส่วนในเรื่องของอแรงม้าที่ได้ ส่วนใหญ่แล้วเราใช้เทอร์โบของ GTX สามสองศูนย์ เพราะว่าต้องการควบคุมแรงม้าให้อยู่ประมาณสัก หกเจ็ดร้อย ม้าพอ ในเรื่องของช่วงล่างสำหรับการแข่งขัน Drag Racing นี้เราก็ได้ setting สำหรับ Drag Racing โดยเฉพาะก็คือใช้โช้คอัพของ BC Sport ทั้งหน้าหลังเพื่อที่จะรถสามารถที่จะวิ่งได้ได้ดีค่อนข้างดีใน track บ้านเรานะครับ
I wish I'd been more diligent. Smart cats rhyme militant, the rest rhyme ignorant. I wish the world didn't give us funny looks. Uh-huh. Think we all just dummies and crooks, athletes and entertainers.
อุปสรรคในการทำรถ drag ปัญหาอย่างเดียวก็คือทำยังไงให้แรงม้าลงพื้นให้ได้มากที่สุด ทุกวันนี้เราขยายล้อจนเป็น ยาง ยี่สิบหก นิ้ว เครื่องยนต์กับช่วงของตัวรถก็ยังไม่สามารถที่จะลงได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ในการที่เราทำเรื่อง body ด้านหน้านะครับเปลี่ยนเป็นหน้าของสามประตูเพราะว่าหนึ่งอย่างคือ อะไหล่ในบ้านเราค่อนข้างเยอะ คือจริงๆแล้วเนี่ยรถคันนี้โดนโดนสร้างมาใช้ระยะเวลาแค่ประมาณสัก หกเจ็ด เดือน
I wish I didn't get searched when I come through customs.
ตอนนี้ก็อยู่ในช่วงของการ setting มันอยู่นะครับ ยังไม่ได้จบสมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้เป็นช่วงของการหาข้อมูล เราต้องการที่จะอยากจะรู้เวลาที่แท้จริงของมันแค่นั้นเอง ตอนนี้เวลาที่ดีที่สุดของตัวเจ้า CRX คันนี้ก็คือ สิบจุดสี่ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยศักยภาพของเครื่องยนต์ตัวนี้สามารถลงได้ เก้า แน่นอนนะครับ รถที่จะต้องใช้ความเร็ว เก้า หรือว่า แปด ในอนาคตเนี่ยมันต้องต้องมี setting ที่ดีกว่านี้อีกนิดนึงนะครับ สิ่งที่เรายังขาดที่ต้องเติมก็คือระบบส่งกำลัง แล้วก็ในเรื่องของช่วงล่างที่สามารถวิ่งใน track บ้านเราให้ได้ดีกว่านี้ นั่นคือจุดมุ่งหมายชีวิตวัยรุ่นทุกคนก็ก็คงต้องวิ่งบนถนน จริงๆแล้วเนี่ยลองมาลองมาใช้รถยนต์ของเราที่เราปรับแต่งแล้วเนี่ยไปวิ่งในสนาม อย่างน้อยที่สุดเนี่ยถ้วยรางวัลเกียรติยศชื่อเสียงมันมันดีกว่าบนถนนแน่นอน อยากจะเชิญชวนทุกคนมาวิ่งกันที่สนามปลอดภัย แล้วก็มีเกียรติยศด้วยครับ ในเดือนตุลานี้นะครับ ในรายการแข่งขันที่เราจะวิ่งแน่แน่แน่นอนที่สุดก็คืองานสกังสุดท้ายนี้นะครับ ขอขอบคุณ BoxZa Racing แล้วก็ติดตามผลงานได้ที่เว็บไซต์ BoxZa Racing